คลิปนี้จะมาชวนพวกเราหลายๆคนนะคะ วางแผนในเรื่องของการเก็บเงินล้านบาทแรกนะ ทีนี้ใน First Million Yes You Can ที่เราจะมาดูกันต่อจากนี้ไปเนี่ย ก็คือมันเป็นตัวอย่างของการที่เราวางแผนผ่าน ประกันชีวิตในแบบธนทวี 25/15 ของไทยประกันชีวิตนะคะ โดยมีเป้าหมายว่า เอ๊ะ ถ้าวันนี้เราตั้งเป้าหมายในการ ทำงานเก็บเงินเพื่อให้ได้ล้านบาทแรกเนี่ย มันจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะ สิ่งแรกเลยต้องมาดูก่อนว่า เฮ้ การเก็บเงินเนี่ย มันควรจะเริ่มเก็บตอนไหน พี่ก็เลยลองทำตัวอย่างผลประโยชน์ ของคนที่เริ่มต้นคิดจะเก็บเงิน First Million เนี่ย ตอนอายุ 35 เริ่มเก็บนะคะ แล้วก็ 45 เริ่มเก็บกับ 55 เริ่มเก็บ โดยมีเป้าหมายก็คือตอน 60 เนี่ย คุณจะต้องมี 1 ล้านบาทนะ โดย ตัวอย่างที่เป็นตัวเลขในการเก็บต่อเดือนเนี่ย พี่กิ๊กเอามาจากในส่วนของแบบประกันของไทยประกันชีวิตที่มีการส่ง จนถึงอายุ 60 แล้วก็พอ 60 เราก็รับเงินก้อนนั้นออกมาเลยนะ พบว่าพวกเราดูนะ อายุ 35 นะคะ ฝาก 3,000 บาทต่อเดือน เพื่อจะฝากเรื่อยๆ อย่างมีวินัยนะคะ ไม่ถอนออกมาเลยนะ ก็จะได้ตัวเลข 1 ล้านบาทตอนอายุ 60 ทีนี้ถ้าวันนี้เรายังไม่อยากฝากล่ะ ขอผัดมันไปก่อนนะ มีเรื่องอย่างอื่นจำเป็นจะต้องใช้เงิน หรือขอเอาเก็บเงินตรงนี้ไว้แต่งงาน ไว้ซื้อรถ ไว้ซื้อบ้านนะ แล้วก็เลื่อนการเก็บตัวไปเริ่มเก็บตอนอายุ 45 พบว่า เราจะต้องเก็บถึง 5,600 นะ เกือบ 2 เท่าเลยของเมื่อตอนอายุ 35 และสิ่งหนึ่งที่ถ้าเราไม่ศึกษานะ จะพบว่าเดี๋ยวรอใกล้ๆเกษียณค่อยเก็บก็ได้ ต้องเก็บถึง 18,000 บาทต่อเดือนเลยนะคะ ถ้าเก็บตอนอายุ 55 เพราะฉะนั้นวันนี้พี่กิ๊กมาชวนพวกเราเก็บเงินก้อนเล็กเพื่อให้ถึงเงินก้อนใหญ่ ในแบบประกันเรียกว่าธนทวี 25/15 ของไทยประกันชีวิตนะ มาดูค่อยๆดูผลประโยชน์นะคะ แต่ประกันตัวนี้เนี่ย สมมุติว่าเราตั้งความคุ้มครองไว้ที่ 1 ล้านบาท นะ แล้วเราเริ่มเก็บ ในปีแรกนะ ปีที่2 เราก็ได้รับในเรื่องของเงินคืนระหว่างทางอยู่ที่ 1% นะ แต่เงินคืน 1% ตัวนี้เราตั้งใจไว้อยู่แล้วว่าเราจะเก็บเพื่อเก็บจริงๆ เราไม่ได้เอาเงิน 10,000 ตัวนี้ออกมาใช้ ก็สะสมฝาก กับบริษัทไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วไปเอาออกนะปีที่ 25 ก็พบว่าเราจะได้เงินเกือบ 1.5 ล้านเลยทีเดียว ทีนี้ถ้าวันนี้ในการเริ่มเก็บมันเป็นเงินก้อนใหญ่เกินไป เราเก็บในสัดส่วนที่เราสามารถเก็บไหว เราก็ทยอยเก็บ อาจจะไม่ต้องถึงทุนประกัน 1 ล้านนะคะ อาจจะทำทุนประกันที่มันน้อยกว่านี้ เพื่อให้จำนวนเงินที่เราเก็บมันสบายๆ สามารถเก็บได้อย่างต่อเนื่องไปจนถึง 15 ปี นะ ทีนี้มาดูในการ เริ่มรับความคุ้มครองก็จะได้รับความคุ้มครองที่เริ่มต้นที่1ล้านบาท แล้วก็เพิ่มขึ้น1ล้าน1แสน 1ล้าน2แสน 1ล้าน3แสน 1ล้าน4แสน นะ ไปจนถึงอายุ 25 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ย ในแบบประกันแบบนี้เนี่ย แน่นอนว่าตั้งใจเอาไว้ใช้ตอนเกษียณ นะคะ แล้วก็ใช้ระยะในการออมสั้นๆแค่ 15 ปีเท่านั้นเอง นะ แต่ถ้าเกิดบางคนมีความจำเป็นที่ต้องใช้เงินระหว่างทางที่เขาคืนเรามาเนี่ยปีละหมื่นละหมื่นละหมื่นเนี่ย เราก็สามารถที่จะเบิกถอนตรงนั้นนะออกมาได้นะคะ หรือจะเอาในบางปีที่มันมีเหตุ แบบหยุดชะงักจริงๆในเรื่องของรายได้ เราก็เอาไอ้หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งตัวนี้เอามาหักชำระเบี้ยในปีต่อไปก็สามารถทำได้ นะ ทีนี้มาดูจุดเด่นของแบบว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมจากนี้อีกนะ สิ่งแรกเลยเนี่ยก็คือมันเป็นการสร้างวินัยทางการเงินในการออมระยะยาว โดยใช้เงินก้อนเล็กเก็บเงินก้อนใหญ่นะ เราจะพบว่า ถ้าวันนี้เนี่ยเราเก็บเงินยกตัวอย่างที่ทุนประกัน1ล้านเนี่ยชำระเบี้ยประมาณ ปีละ 74,000 นะคะ รวมไปผลประโยชน์ตลอดสัญญาเลยเนี่ยก็อยู่ที่ 1,490,000 บาท ผลประโยชน์มากกว่าเบี้ยที่เราจ่าย 380,000 เลยนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าไอ้เงินคืนระหว่างทางเราเอาไปออกดอกผลต่อนะ มันก็จะได้มูลค่าของเงินก้อนนี้ให้มันเติบโตใหญ่ขึ้นนะคะ เช่นเอาไปฝากในอัตราดอกเบี้ย 2% คุณก็จะได้เงินงอกเพิ่มขึ้นมา 2.75% ก็จะได้เงินเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ส่วนที่2ก็คือในกรณีที่มีความจำเป็นต้องเอาเงินออกมาใช้ นะคะ โดยการปิดกรมธรรม์ มูลค่าท้ายกรมธรรม์ก็พี่กิ๊กว่ามันแจ๋วมากเลยนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าถ้าเทียบกับแบบอื่นแล้วเนี่ย มูลค่าท้ายกรมธรรม์มันไม่ได้สูงเท่ากับ 25/15 นะคะ อ่ะ พวกเรามาดูกัน ชำระเบี้ย 74,000 คูณ 15 ปีนะ ในกรณีที่จ่ายเบี้ยครบแล้วเราอยากจะเอาเงินออกมาในปลายปีกรมธรรม์ที่ 15 พบว่าเราจ่ายเบี้ยไป 1,110,000 บาท ทีนี้ถ้าเราเอาเงินออก เราก็ต้องมาดูที่มูลค่าเงินเวนคืนในปีที่ 15 สิ้นปี 15 จะได้ตัวเลข 948,000 พี่กิ๊กเอาเงินที่เราฝาก 15 ปีลบกับมูลค่าท้ายกรมธรรม์พบว่ามันมีส่วนต่างอยู่ที่ 162,000 นะ ทีนี้พี่กิ๊กก็เลยเอามาหาร 15 ปี เพราะไอ้ส่วนที่เรา ไม่ได้รับคืนจากบริษัททั้งหมดของเงินต้นเนี่ย ก็คือเงินที่เราเอาไปซื้อความคุ้มครองนั่นเอง 10,000 กับ 800 คือความคุ้มครองในทุนประกันล้านหนึ่ง ถ้าในระหว่าง 15 ปี แต่ละปีเราเป็นอะไรไปเนี่ย เราจ่าย 10,800 แต่บริษัทคุ้มครองเรา 1 ล้าน พี่กิ๊กว่ามันแฟร์นะคะ แฟร์กับหลายๆคนนะ ทีนี้ ที่สำคัญคือแบบประกันแบบนี้จากที่เราดูย้อนไปเนี่ยพบว่าความคุ้มครองมันไม่ได้คงที่1ล้านมันมีเพิ่มขึ้นนะคะในปีที่10นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในความคุ้มครองที่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในทุกๆปีเนี่ย เราจะพบว่า อ๋อเราไม่ได้จ่าย 10,800 เราได้ทุนประกันล้านหนึ่งนะเราในปีที่มันมีความคุ้มครองกระเถิบเพิ่มขึ้นเนี่ยพบว่า ความคุ้มครองในปีที่15เนี่ยเราได้ถึงล้านสี่ แต่ก่อนหน้านั้นเราอาจจะได้แค่ล้านเดียวนะคะ นะส่วนผลประโยชน์ต่อมาคือผลประโยชน์จากการลดหย่อนภาษีนะถ้าวันนี้ในตัวอย่างเนี่ยเราชำระเบี้ย 74,000 และฐานภาษีเราสูงสุดเราเสียฐานภาษีสูงสุด 35% เลย เราก็เอาไอ้ 74,000 เนี่ยคูณ 35% พบว่าเราจะได้ส่วนที่ได้คืนกลับมานะคะ 25,900 บาท ทีนี้ถ้าเราเอา 25,900 บาทเนี่ยคูณ 15 ปี ก็พบว่าเราจะได้ตัวเลข 388,500 เลยนะ ถ้าเอามาบวกกับผลประโยชน์ที่เราได้กรมธรรม์นะคะเกือบ2ล้านเลยค่ะประมาณ 1.8 ล้าน นะนี่คือผลประโยชน์เพิ่มเติมจากการเอาไปลดหย่อนภาษีทีนี้การทำแบบประกันแบบนี้เนี่ย แล้วมันเริ่มต้นที่จะทำได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ล่ะทำได้ตั้งแต่1เดือนถึง70นะคะ นะสามารถที่จะเลือกทุนประกันเริ่มต้นได้ทุนประกัน 100,000 นะกรณีที่เราต้องการให้บริษัทคุ้มครองกรณีเสียชีวิตนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจว่าเราจะทำตรงนี้อยู่แล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราสามารถที่จะจัดการมันได้นะ ก็คือ เราเอาเลือกเบี้ยหรือทุนประกันที่เราจ่ายสบายๆเพื่อไม่ได้เป็นภาระกันในอนาคตนะคะ นี่ก็เลยลองทำให้พวกเราดูกันว่าถ้าวันนี้เราทำความคุ้มครอง100,000 300,000 500,000 และล้านหนึ่งเนี่ย ในช่วงอายุเนี่ยเราจะต้องจ่ายเบี้ยเท่าไหร่เพื่อที่พวกเราจะได้เอาไปวางแผนในเรื่องของการออมเงินในระยะยาวนะ สิ่งหนึ่งถ้าวันนี้เราตั้งใจอยู่แล้ว ในการเก็บเงินพี่กิ๊กอยากให้พวกเราเนี่ย ตั้งเป้าหมายในการเก็บเงินล้านบาทแรกให้กับตัวเองนะคะ
หวังว่าการให้แนวความคิดในเรื่องของการมีเป้าหมายในการเก็บเงิน1ล้านบาทแรกผ่านกรมธรรม์ประกันชีวิต จะทำให้หลายๆคนที่ฟังคลิปนี้เนี่ยเกิดแรงบันดาลใจและตั้งเป้าหมายในการเก็บเงินนะคะ ถ้าเกิดว่า คิดว่าคลิปนี้เนี่ยมันเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนในการเริ่มวางแผนในการเก็บเงิน ก็ให้พวกเรารบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อให้ทุกๆคนเนี่ยที่เข้ามาฟังเกิดแรงบันดาลใจ และ สามารถที่จะเริ่มต้นตั้งเป้าหมายและเก็บเงินอย่างมีวินัยเพื่อ ที่เราเกษียณอายุไปเนี่ยเราจะได้มีเงินใช้นะคะ โดยที่อยู่อย่างไม่ต้องเดือดร้อนนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปว่าจะเป็นเรื่องราวของอะไรกัน สวัสดีค่ะ